ฝั่งนี้ปลาหมึกละลานตาเลยฮะ ราคาประมาณนี้นะครับนี่ ราคาหน้าป้ายนี่ปรับลดได้อีกนะครับ นี่ตัวละเก้าร้อยบาทนะครับผม
สองร้อยเจ็ดร้อยได้
อ๋อครับผม เหลือเจ็ดร้อยกับสองร้อยเนาะครับ นี่นะหอยเม่นเป็นอย่างนี้นะทุกคน ตัวเท่าไหร่นี่ครับอันนี้ตัวเท่าไหร่พี่
นั้นสองพันแปดครับพี่
สองพันแปดนะครับผม
นี่ตัวละโลครับ
ตัวละหนึ่งโลนะครับ
นี่ได้สองพันสองครับนี่แปดขีด
ครับผมแปดขีดสองพันสองอ้าวโอเค
สิบขีดพันห้า
พันห้านะครับผม
อันนั้นตัวละแปดร้อยครับ
แปดร้อยครับอันนี้ยังกี่ขีดพี่
สี่
สี่ขีดอ๋อครับผม
แต่ว่าตัวละพันเจอกุ้งเลน
อ๋อครับพี่
สีแพงกว่า
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดลานโพธิ์นาเกลือครับพัทยานะฮะ นี่ครับบรรยากาศหน้าตลาดนะครับทางเข้าเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนไปเดินตลาด กันนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะว่ามีอาหารทะเลอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในตลาดกันนะครับทุกคน ไปครับโอ้โหนี่เริ่มต้นก็นี่เลยฮะ นี่นะครับทุกคนเดินเข้ามาในตลาดแล้วนะฮะ โอ้โหอาหาร
ได้นะครับ
อาหารทะเลเยอะมากนะทุกคนนะ บรรยากาศข้างในเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับปูม้าโอ้โห ปูม้าสี่ร้อยบาทครับ ปลาหมึกนะครับปลาหมึกนี่ โอ้ กุ้งมังกรนะครับ ตัวละพันแปดนะทุกคนนะ อันนี้โลละสี่พันแปดนะโลกั้ง มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะปูม้าเนื้อไข่นะอันนี้ นี่ฮะ ราคาประมาณนี้ด้วยนะครับ กุ้งครับมีกุ้งหัวไข่ สองร้อยหกสิบบาท
ถามได้พี่ผมถามได้ก็
นี่ครับผมโอ้นี่ปูร้านนี้ฮะ ปูเนื้อเจ็ดร้อยห้าสิบนะ กุ้งลายเสือครับ เก้าร้อยห้าสิบบาททุกคน ตัวใหญ่นะก็พันสองครับนี่ครับไซส์นี้ก็พันสี่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะฮะ ปลากระพงยังเป็นอยู่เลยครับ ตัวละร้อยแปดสิบบาท สองร้อยก็มีนะฮะ ตอนนี้ปูเนื้อนะครับห้าร้อย ปูม้าเนื้อ โหอันนี้กุ้ง
ค่ะ
ไซส์ใหญ่นะครับมังกร
ไซส์ใหญ่
ตัวละใช่ไหมครับสามพันห้า
เราไม่ถึงราคาป้ายหนู
อ๋อครับผม
ค่ะตัวละสามพัน
ตัวละสามพันเนาะครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์โล
ครับผม นี่นะฮะตัวประมาณนี้นะครับ สามพัน บาทนะทุกคนโอ้ยังเป็นอยู่เลยนะครับ กั้งนะครับโอ้ ปลาหมึกเนื้อขาวๆเลยนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศตลาดประมาณนี้นะครับผม กุ้งหัวไข่ สดๆนะครับยังเป็นๆนะครับตัวสองร้อย เหลือสองยี่ฮะวันนี้ลดได้สามร้อยเลยครับนี่ครับ ครับผม ได้สองยี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ปรับลดได้นะราคาวันนี้ โอ้ครับนี่กุ้ง สี่ร้อยห้าสิบบาทตัวเบลอเลยฮะ ประมาณนี้เลยนะครับโอ้หลัก หลักนี้ น่ากินนะปลาหมึกนี่ หมึกขาว หอยหวานนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาท
พี่สองสี่
นี่ฮะหอยเชลล์ครับ
สองร้อยสี่สิบเลยนะหัวไข่จ้า
สองร้อยบาท
พี่เอาสองซี่เลยนะตัวใหญ่จ้าสองซี่เลยพี่มาลดให้สองซี่
เหลือสองสีนะครับราคาโลละ
สองซี่นะตัวใหญ่
หัวไข่นะครับ
สองร้อยสี่สิบหัวไข่
มีกุ้งร้านนี้ครับผมนี่
สองสี่เลยจ้าใหญ่ๆสวยๆสองร้อยสี่สิบ
นี่ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะนี้ ปูม้าไข่ครับนี่ โลละสามร้อยสี่สิบบาทนี่โอ้ อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะตลาดลานโพนาเกลือ นี่ ปลากระพงครับตัวละร้อยห้าสิบ เนื้อขาวๆเลยนะฮะ หอยแครงครับโลละสองร้อยสามสิบบาทนี่ร้านนี้ นี่มานี้ก็มีตรงนี้ครับพวกนี่ปลาแซลมอนครับ ได้แล้วนะครับกล่องละห้าร้อยหกสิบบาทครับนี่กล่อง กล่องนี้ สี่ร้อยเก้าสิบบาท ฝั่งนี้ก็จะมีกุ้งนะครับนี่ครับสดๆนะฮะ สองร้อยห้าสิบบาทนะ โอ้สามร้อยห้าสิบ ปลาหมึกไซส์นี้นะครับนี่ สามร้อยสี่สิบบาททุกคนนี่ กุ้งสองร้อยสามสิบ โอ้ของกินเยอะมากครับเดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆฮะ อืมหอยเม่นครับตัวละเจ็ดสิบบาท นี่นะหอยเม่นเป็นอย่างนี้นะทุกคน หอยกระต่ายครับหอยจอบ ห้าตัวสองร้อย กั้งพันแปดนะโอ้มาเจอกุ้งมังกรแล้ว ตัวเท่าไหร่นี่ครับอันนี้ตัวอะไรพี่
นั้นสองพันแปดครับพี่
สองพันแปดนะครับผม
นี่ตัวละโลครับ
ตัวละหนึ่งโลนะครับอืม
ถ้านี้ นี่ได้สองพันสองครับอันนี้แปดขีด
ครับผมแปดขีดสองพันสองครับโอเคครับผม
อันนี้เจ็ดขีดพันห้า
พันห้านะครับผม
อันนั้นตัวละแปดร้อยครับ
แปดร้อยครับอันนี้ยังกี่ขีดพี่
สี่
สี่ขีดอ๋อครับผม
แต่ว่ามันคนละพันเจอกุ้งเลนอันนี้เจ็ดสีเจ็ดสีแพงกว่า
อ๋อครับพี่ ขอบคุณมากนะครับ คางปลาหมึก ร้อยสี่สิบบาททุกคนนี่คางปลาหมึก เนื้อขาวๆนะหอยหวานโลละร้อยหกสิบ โอ้ดูฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ปลาหมึกละลานตาเลยฮะ ราคาประมาณนี้นะครับนี่ ราคาหน้าป้ายนี่ปรับลดได้อีกนะครับ นี่ นี่ตัวละเก้าร้อยบาทนะครับผม
สองร้อยได้เจ็ดร้อยได้
อ๋อครับผม เหลือเจ็ดร้อยกับสองร้อยเนาะครับ กุ้งมังกรนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ
เอาแล้วก็
ตัวนี้ครับ ไปสองพันห้านะนี่ ราคาประมาณนี้นะครับที่นี่กุ้งมังกรเยอะนะครับเห็นมีขายเกือบทุกร้านเลย อันนี้โลสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ อย่างนี้เขาเรียกปูอะไรนะ
ผมว่าเห็น
ปูม้าหินอ๋อครับผม
ปูลายครับ
ปูม้าลายเนาะครับผม ขอบคุณมากนะครับ อันนี้หอยอะไรเอ่ยสี่ร้อยยี่สิบบาท หอยอะไรครับพี่อันนี้ เขาเรียกหอยอะไรนะ
หอยไม้ไผ่
หอยหอยไม้ไผ่อ๋อครับผม
ไผ่
สี่ร้อยยี่สิบเนาะครับโลหนึ่ง ขอบคุณมากนะครับ นี่ก็จะมีพวกน้ำจิ้มนะครับนี่กามปู หอยรายหอยแมงภู่ หอยแครงนี่เป็นร้านนี้ กุ้งนะครับนี่สองร้อยสามสิบปลาหมึก นี่ก็เป็นปลานะฮะ โอ้โห ตัวใหญ่ๆครับปลา ประมาณนี้เนาะ อาหารทะเลสดตลาดลานโพนาเกลือ นี่ครับนี่ครับ หอยกระโจงโดงอ๋อสองร้อยยี่สิบบาทนะ อันนี้หอยอะไรอะหอยชักตีน สดๆนะนี่ยังเป็นอยู่เลยครับสองร้อยห้าสิบบาท หอยจุนแจงเออผมเพิ่งเคยเห็นนะฮะหอยจุนแจง สองร้อยยี่สิบบาทเขากินยังไงเอ่ย อันนี้หอยเชลล์ร้อยแปดสิบ อันนี้ร้านนี้สารพัดหอยเลยนะฮะ ข้างในก็มีปลาหมึกแปรรูปนะปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกปรุงรส แพ็คละหนึ่งร้อยบาท ปลาอินทรีก็มีนะครับ นี่ก็เป็นปลาหมึกแห้ง นี่น่าจะเป็นปลาทูหอม ปลาทูหอมแน่เลยอันนี้
巴比亚有一百万人在这嘛，都是混的湖边。
ข้างในตลาดประมาณนี้แล้วสุดแล้ว อืมก็ไม่มีอะไรเนาะข้างในตลาดเป็นอย่างนี้ฮะ มีตรงนี้อีกนิดนึงนี่ครับ หอยเชลล์ครับ สามร้อยบาท กิโลละสองร้อยห้าสิบก็มี กั้งนะครับ แมงดาทะเลไข่นี่สองร้อยแปดสิบนะทุกคน
钱是人，他说是，再过两天了嘛，可能。
สุดตลาดประมาณนี้แล้วครับเดี๋ยวผมเดินออกทางเดิมนะดูบรรยากาศทางออกแล้วกันครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่เนื้อปู นะครับราคาก็ตามหน้าถุงนะครับเนื้อปูแกะแล้ว ก็มีไข่แมงดาครับไข่แมงดาก็มีสามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ เก้าร้อย ปูแสมนะครับนี่กิโลละสองร้อยห้าสิบ หอยสุราษฎร์หอยนางรมครับนี่ตัวละหกสิบ ขายเป็นกับ แกะเลยฮะ โอเคครับทุกคนตลาดลานโพธิ์นาเกลือครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดินเข้ามาในหลืบในซอยนิดนึงฮะ
ไปไหมคะ
โอ้โหปูร้านนี้ ปูทะเลไข่นี่ หนึ่งพันสองร้อยนะครับกิโลละ ไข่แน่นๆเลยฮะ ไข่ทุกตัวแล้วครับผม โอ้กุ้งมังกรตัวเบ้อเร่อเลยฮะ เทียบจากมือครับตัวใหญ่มาก อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
คะ
อย่างนี้ตัวละเท่าไหร่ฮะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ เจ็ดพันราคาครับ
อ๋อราคา อันนี้เท่าไหร่คะสี่ สามพันห้า
ประมาณสามพันห้านะครับ ใหญ่มากครับดูเทียบกับมือ สามพันห้าร้อยบาทนะฮะ
ราคาเท่าไหร่หนูไม่รู้เลย
อ๋อครับผมครับ นี่หอยกระต่ายอ๋ออันนี้เป็นหอยกระต่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถาดนั้นก็จะเป็นห้าร้อยบาทครับคือ กุ้งสามร้อยห้าสิบโทษนะครับ สี่ร้อยห้าสิบสามร้อย สดสดเป็นเป็น นี่หอยนางรมสุราษฎร์ครับตัวละสี่สิบบาท
เลยพี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะสามแห้ง
จากสี่ร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยห้าสิบแล้วนะ
สองร้อยลดร้อยแปดเลยจ้าปลาตัวใหญ่นะคะ
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยซื้อ
สามร้อยห้าสิบ
โอ้เหลือสามห้าแล้วนะครับครับผม กุ้งเป็นๆเลยนะครับผม ราคาก็ปรับลดได้จากป้ายนะ ลดได้เป็นร้อยเลยเหมือนกันนะครับ ปลาหมึกกุ้ง กุ้งแม่น้ำหัวมันนะครับสามร้อยหกสิบ ตลาดนี้นะครับถ้ามาเดินมันธรรมดานะทุกคนราคาจะปรับลดได้เยอะเลยนะครับ นี่กั้งเป็นๆ หนึ่งพันแปดนะครับ ผมถามแล้วนะครับทุกร้านราคาลดได้อีกนะฮะ วันธรรมดาครับราคาลดได้เยอะเลย นี่ก็จะเป็นอีกโซนนะครับ โซนนี้จะเป็นของกิน ขายผลไม้นะตรงนี้โซนด้านนอก ที่ไม่ใช่โซนอาหารทะเลนะฮะตลาดลานโพธิ์นาเกลือ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกนี้ครับ ปลาหมึกแห้งครับผมอาหารแห้งครับ อาหารทะเลแปรรูปครับปลาหมึกปรุงรสมีกะปิ นี่ประมาณนี้ เป็นของฝากครับตรงนี้ ด้านในตลาด ปลาหมึกแห้งก็สองร้อยยี่สิบบาทสามร้อยร้อยกว่าบาทก็มีนะ มีหมึกหมึกบ้านครับสามร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ห่อละร้อยห้าสิบบาทนะเป็นพวก ปลาแห้งครับปลาเค็มเอาไปทอดรสชาติหวานๆนะครับแล้วก็พวกนี้ฮะ ทุเรียนทอดกรอบถุงละร้อยแปดสิบสามร้อยสามร้อยห้าสิบนะราคาประมาณนี้ นี่ครับแล้วก็มีปลาหมึกนี่ฮะ
กล่องเล็กกล่องใหญ่พร้อมทานเลยนะคะ
แล้วหมึกหมึกทอดหมึกสดนะครับ
ได้เลยนะคะน้ำจิ้มพร้อมค่ะ
ครับผม ราคาประมาณนี้นะทุกคน หมูสะเต๊ะ นี่ครับเดินออกมาด้านนอกตลาดแล้ว ตลาดก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่ตลาดลานโพนาเกลือดูบรรยากาศด้านนอกฮะนี่ มาไม่ยากนะครับลานจอดรถก็มีมีให้จอดนะครับรถจอดฟรีครับ ลานจอดรถอยู่นี่ที่อาคารด้านหน้าสีขาวนะครับข้างบน ตรงนี้ก็จะจอดมอเตอร์ไซค์ได้นะครับนี่ ข้างหน้าจะเป็นสวนสาธารณะ โอเคนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ